เธอจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เธอจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง เธอจะหลั่นล้าได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่เอาความสุขหรือความทุกข์ของเธอไปขึ้นอยู่กับเขา พอมันเป็นแบบนั้นนะเธอจะไม่ดราม่า แล้วเธอจะไม่ toxic คำว่า work hard for relationship มันคือ work together แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอพยายามมากจนเกินไป หรือว่าเขาพยายามมากเกินไป แปลว่ามันไม่ใช่ เอาล่ะทุกคน วันนี้นะเป็นวันพฤหัสฉันรู้ว่าพวกเธอรอคอยคอนเทนต์ความรักอยู่ใช่ไหมเออ เข้าใจว่าหลายคนนะแบบอยากมีความรักดีๆ ทุกคนอยากมี healthy relationship อยากแบบเป็นคนถูกรัก แล้วเราหลายคนเข้าใจไม่ใช่เราหลายคนที่แบบเออสมัยก่อนฉันก็เป็น เราหลายคนเข้าใจว่า ความรักมันมาจากข้างนอกมันไม่ได้มาจากข้างใน การที่เราจะการที่มีใครสักคนมารักเราโคตรดีเลยอะไรเงี้ย ใครที่ชอบเหงาอะใครที่ชอบอยู่ดีๆก็เหงา หรือว่าใครที่เหงาฉันบอกเลยว่าพวกเธอขาดความรัก จากข้างในนะไม่ใช่จากข้างนอก เธอโหยหาความรักจากข้างนอก เพราะฉะนั้นวิธีแก้ความเหงาได้ดีที่สุดคือพวกเธอต้องกลับมาที่ตัวเอง วันนี้ฉันจะมีคอนเทนต์หนึ่งที่เอามาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ย่อยมาจากต่างประเทศแหละว่า ถ้าเธออยากดึงดูดคนรักดีๆ แล้วก็อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี สิ่งนี้ที่เธอต้องทำสิ่งนี้ที่เธอต้องรู้นะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ไม่พร่ำทำเพลงนะข้อหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเธอต้องการดึงดูดความสัมพันธ์ ดึงดูดคนรักที่เธอต้องการ ดึงดูดคนรักดีๆ สิ่งหนึ่งที่เธอต้องทำคือ ถามตัวเอง ถามตัวเองก่อนว่า uh, would you go out with yourself เออ ถ้าเป็นคนคนนั้นน่ะ ถ้าคนคนที่เราต้องการหรือว่าเป็นผู้ชาย หรือว่าผู้หญิงที่เราต้องการเราอยากได้อะแล้วมองมาที่เราอะเขามีเขาอยากจะเดทกับเราไหม หรือว่าแม้แต่ตัวเราเองอะเราอยากจะเดทกับตัวเองไหม เราอยากจะรู้จักกับเราไหม เราอยากจะเป็นแฟนกับเราไหม เออ ถ้าคำตอบมันคืออืมไม่รู้สิ หรือว่าไม่อยาก หรือว่า อืม ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรดีเลย แล้วทำไมเขาถึงจะคบแก แกเข้าใจไหม นี่คือคำถามแรกเลย ลองดูสิว่าถ้าเป็นคนคนนั้นเขามองมาที่เรา หรือว่าถ้าเป็นตัวเรามองตัวเราเอง เรายังอยากที่จะมีเราเป็นแฟนไหม เราอยากที่จะได้เราเป็นภรรยาหรือว่าเป็นสามีไหม ถ้ามันไม่อยากอะลองเขียนดูสิว่าคุณสมบัติอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเขาไม่อยากหรอก ข้อเสียอะไร มันมีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่าอ่ะเขาไม่อยากหรอก มันอาจจะกลายเป็นความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง ซึ่งฉันบอกว่าเมื่อตอนวันอังคารฉันปล่อยเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่มีในตัวเองนะ เธอกลับไปย้อนดูได้อ่ะพอหาแล้วว่า เอาสมุดมาเขียน เขียนข้อดีของตัวเองว่า ฉันอยากจะเดทกับตัวเองเพราะอะไร ฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียว ฉันทำอาหารอร่อย อู้ ฉันนวดได้ด้วยอะไรเงี้ย ฉันเอาอกเอาใจ ฉันชอบค้าขาอะไรเงี้ย เออ ฉัน ฉันชอบทรีตผู้ชาย ฉันแบบคิง อันนี้คือตัวฉันนะ ฉัน ฉันก็จะเขียนอะไรประมาณนี้ ถ้ามันต้องลองมานั่งลงเขียนว่า เขาจะโชคดียังไงที่ได้ฉันเป็นแฟนด้วยนะ ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นจะโชคดียังไงที่เขาได้เราเป็นแฟนอะ เราไม่ ไม่ได้เอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ เราเปรียบเทียบกับตัวเราว่าทำไมเขาถึงโชคดี ผู้ชายก็แบบเราเป็นคนเอาอกเอาใจ เราชอบใส่ใจ เราชอบไปรับไปส่ง เราดูแลเขาอย่างดี เราชอบทำอาหารให้ผู้หญิงกิน เออ อะไรอย่างเงี้ย เรา เราเขียนข้อดีอะไรแบบนั้นลงมา อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ สองคือให้เขียนคุณสมบัติของคนที่เราต้องการ คุณสมบัติจำไว้อย่างหนึ่งว่าเราไม่ได้ marry เราไม่ได้แต่งงานกับคนคนนั้น แต่เราแต่งงานกับไลฟ์สไตล์ของเขา เราแต่งงานกับ personal ของเขา ตัวตนของเขา เพราะฉะนั้นเธอต้องเขียนตัวตนของคนคนนั้น ไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นโดยละเอียด ว่าเขาต้องมีไลฟ์สไตล์แบบไหน ว่าเขาต้องมีลักษณะแบบไหน เอาโดยละเอียด โดยละเอียดนะทุกคน โดยละเอียด และให้เขียนอีกอันนึงคือความสัมพันธ์ที่ฉันอยากได้อะความสัมพันธ์ที่เป็น healthy relationship อะคือแบบไหน เอาให้มันเป็นรูปธรรมนะ ไม่ใช่นามธรรมนะ อย่างเช่น อชอบชวนกันไปเดท ตอนเย็นดูหนังชิลๆ ชอบไปทานอาหาร หรือว่ามีกิจกรรมทำด้วยกันไปออกกำลังกายด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำ มันจะทำให้ภาพความต้องการของเรามันชัดขึ้นนะคะ ทีนี้ สิ่งที่ทำต่อมาคือให้หาข้อดีของตัวเองให้เจอที่พี่บอกไปเมื่อกี้ หาข้อดีของตัวเองให้เจอ คิดดูสิว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่น เมื่อเรามีคู่ อ่ะ อย่างเช่น เรามีคู่ มีคนรักที่เราต้องการแล้ว เราเอาอกเอาใจกันดีอยู่ไหม ถูกไหม เรา เรามีข้อดีอันไหนเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ทั้งหมดนั้นน่ะ ทั้งหมดนั้นนะ พอเธอเขียนเสร็จ ให้เธอไปใช้ชีวิตของเธอ ให้มีความสุขที่สุด และเป็นคนคนนั้น เป็นคนรักคนนั้นน่ะ มีคุณสมบัติแบบเดียวกันกับคนคนนั้น เพราะว่าอ่ะเธอเข้าใจ energy เนาะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยพลังงานทุกคน การทำงานของโลกเรามันทำงานด้วยพลังงาน ทีนี้พอเธอพยายามที่ พอเธอต้องการคุณสมบัติแบบนี้ ความรักแบบนี้ ความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วเธอใช้ชีวิตแบบที่อยู่ในเลเวลที่เธอต้องการนะ คุณสมบัติที่เธอต้องการ สมมุติว่าเลเวลที่เธอต้องการเนี่ยมันอยู่ที่เจ็ดร้อยถูกไหม แล้วเธอใช้ชีวิตไปแล้วไอ้กะโหลกกะลาต่ำกว่าเจ็ดร้อยผ่านไปผ่านมา เธอจะไม่เห็น มันจะไม่ดึงดูดเข้ามาในชีวิตเธออยู่แล้ว เพราะว่ามันอยู่ต่ำกว่าเลเวลของเธอ แต่คนที่อยู่เลเวลเดียวกันหรือว่าสูงกว่า หมายถึงพลังงานนะคะ มันจะถูกดึงเข้ามา คนที่มีลักษณะแบบนี้ เขาจะรักษาพลังงานแบบนี้ แล้วเขาใช้ชีวิตแบบนี้ มันจะถูกดึงเข้ามา like attract like สิ่งที่เหมือนกันจะถูกดึงดูดเข้าหากัน เธอพอนึกภาพออกไหม ทีนี้พอเธอเจอ คนคนนั้นแล้วอะสิ่งที่อยากให้เธอทำ สมมติว่าเราได้เจอคนรักที่เราต้องการแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาหมดเสน่ห์หรือหมดความสนใจในตัวเธอคือการไล่ล่าเขาจนเกินไป การ need เขาจนเกินไป มีนะ แต่ก่อนเนี่ยฉันก็เป็นเวลาที่แบบเออฉันแอบไปปิ๊งใครชอบใครฉันอยากคุยกับเขาทั้งวันแก ฉันอยากเห็นเขาทั้งวัน ฉันอยากแบบเอาตัวไปหมกอยู่กับเขาทั้งวัน แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีพื้นที่ของตัวเอง แล้วเราก็ควรมีพื้นที่ของเราเอง เราทุกคนควรใช้ชีวิตของเราเอง ไม่จำเป็นต้องส่งข้อความหาเขาเช้าเที่ยงเย็น หายไปบ้างก็ไม่เป็นไร โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ เออหายไปบ้างไม่เป็นไรแบบแต่แต่อย่าหายข้ามวันหายไปบ้างไม่เป็นไรเหมือนแบบตลอดทั้งวันไปทำอะไรของตัวเองบ้าง ใช้ชีวิตของตัวเองทุกคน รู้ความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนว่าเราต้องการอะไร พอรู้ความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจน เราจะมี boundary มี standard อันแรกนะ เขียนเขียนลักษณะที่เธอต้องการนั่นคือการสร้าง standard สองเธอจะมีพอรู้ความต้องการของตัวเอง เธอจะมี boundary พอเธอมี boundary เธอจะรู้ว่าเธอต้องการอะไร เธอไม่ต้องการอะไร การปฏิบัติแบบไหนที่เธอรู้ว่าเธอคู่ควร และการปฏิบัติแบบไหนที่เธอรู้ว่าเธอไม่คู่ควร แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอได้รับการปฏิบัติแบบไม่คู่ควร เธอจะ พูดขึ้นมาทันที หรือเธอจะสื่อสาร หรือเธอจะเดินออก พอเธอสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง เธอมีขอบเขต เธอมีมาตรฐาน เธอจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง เธอจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง เธอจะหลั่นล้าได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่เอาความสุขหรือความทุกข์ของเธอไปขึ้นอยู่กับเขา พอมันเป็นแบบนั้นนะเธอจะไม่ดราม่า แล้วเธอจะไม่ toxic แล้วเธอจะกลายเป็นเหมือนน้ำ เป็นเหมือนลมที่อยู่ที่เขาอยู่ใกล้แล้วเขาสบายใจ เขาเย็น แล้วเขารู้สึกดี มันก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy มากขึ้น จะไม่ดราม่าไม่ toxic และให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า work hard for relationship อะมันต้อง work together มันจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ work จนเกินไป มันคือการปรับจูนเข้าหากันโดยที่ต่างฝ่ายต่างยอมพร้อมใจที่จะปรับเข้าหากัน มันจะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปรับเข้าหากัน นึกออกปะคำว่า work hard for relationship มันคือ work together แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอพยายามมากจนเกินไป หรือว่าเขาพยายามมากเกินไป แปลว่ามันไม่ใช่ เพราะมันไม่ธรรมชาติ เธอจะไม่มีความสัมพันธ์ที่ healthy relationship ได้เลยถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดพยายามมากจนเกินไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ เธอรักกัน เข้าอกเข้าใจกัน work together มันก็จะคือเราอยากเป็นความสุขของกันและกัน เราอยากจะเข้าใจกันและกัน เราจะปรับตัวเข้าหากัน เราจะเอา เราจะหาวิธีที่เราจะเดินทางไปด้วยกันได้ อย่างเป็นสุข อันถัดมา อันถัดมาเธอ คือ ให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง และรู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรู้ว่าตัวเธอมีคุณค่า เธอเจอความสัมพันธ์ที่เขาละเลย หรือว่าเธอเจอความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้สนใจ หรือเธอเจอความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ให้คุณค่าเธอ เธอจะ no สน no care นะจ๊ะ เธอจะไม่แบบ เห็นค่าฉันไหม เห็นหัวใจฉันไหม เห็นความรักของฉันไหม แล้วแกล่ะ เห็นค่าตัวเองหรือเปล่า แกต้องถามอย่างนี้ เธอไปถามเขาอะ แต่ก่อนฉันเคยเป็นนะ ไม่รักฉันบ้างหรอ รักฉันบ้างไหม เห็นความรักของฉันบ้างไหม อะไรเงี้ย ไปถามเขาอะ แล้วเขาถามกลับมา แล้วเธอเห็นความรักของเธอเองเปล่า แล้วเธอเห็นความรักที่เธอมีให้กับตัวเองหรือเปล่า หูตายเจ็บมากเลยตอนนั้นนะ นึกออกปะ คือ ถ้าเธอมีความรักความเคารพในตัวเอง เธอจะไม่พูดคำเหล่านั้นออกมาหรอก แต่เธอจะกลายเป็นคนที่ ถ้าไม่เห็นค่า ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่อยากไปต่อ ถ้าไม่อยากอยู่ด้วยกัน ก็ไม่เป็นไร ไม่เสียเวลา เคารพเวลาของตัวเอง เคารพเวลาของเขาแล้วเดินออกมา สวยๆ เลิศๆ เชิดๆ แค่นั้นเอง พี่ว่านี่คือสิ่งที่เราควรจะทำเมื่อเรามีความสัมพันธ์ เพราะ ไม่ว่าเธอจะดึงดูดคนที่เธอต้องการได้เท่าไหร่ แต่เธอยังไม่ สามารถ handle อารมณ์ของเธออย่างมีสติ ผู้หญิงอาจจะรักด้วยอารมณ์ ไม่ได้รักด้วยสติ แต่อยากให้ผู้หญิงรักด้วยสติ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเธอรักด้วยสติ เธอจะไม่เว่นเวอร์ เธอจะไม่ดราม่า แล้วเธอจะไม่ toxic เธอจะไม่แบบ เอะอะโวยวายอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญนะเธอ ฉันอยากให้พวกเธอฝึกเรื่อง self love กับตัวเองมากๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอ self love กับตัวเองมากๆ เธอรู้ว่าเธอ มีค่า เธอรู้ว่าเธอสวย เธอรู้ว่าเธอแบบ กูก็หนึ่งในตองอูวะ เออ ใช้คำเนี้ย แล้วพอมันคิดแบบเนี้ย มันจะไม่กลัวเลยว่าเขาจะวอกแวกไปหาคนอื่น เพราะเรารู้เลยว่าถ้าเขาวอกแวกไปหาคนอื่น แปลว่าเขาไม่ใช่สำหรับเราเชิญ เข้าใจความหมายไหม ถ้าเขาวอกแวกไปหาคนอื่น มันไม่มี เขา เขาไม่วอกแวก คือเขาไม่วอกแวกไปหาคนอื่น เราจะมั่นใจใน ในตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะแบบไม่ ไม่หึงแบบไร้สาเหตุ เห็นเขาคุยกับผู้หญิงหรือว่าแอดไลน์ผู้หญิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ เราจะไม่หึงแล้วเราจะไม่ให้สาระสำคัญ สองอย่างนะ หนึ่งคือถ้าไม่เชื่อใจก็เดินออก เธอพอเข้าใจความหมายไหม คือเห็น เห็น อ่า สมมตินะ อย่าง อย่างคน คนก่อนของฉันเนี่ย นางเป็นคนชอบดูผู้หญิงสวยๆ แล้วนางก็หันมาถามว่า เธอไม่เดิน ไม่ชอบดูเหรอ ผู้หญิงผู้ชายหล่อๆ ฉันก็บอก เออ ฉันชอบดู เออ มันก็คือการดูอ่ะ มันก็แค่ดู กดไลค์อะไรเงี้ย คือเขาปกติ แต่ถามว่าเขานอกใจไหม เขาไม่ได้นอกใจ เราไม่ได้หึงพร่ำเพรื่อ เพราะเรารู้ว่า emotion พลังงานของเขาอ่ะ ไม่ได้ไปแบบต้องการผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันแค่เออ เห็นผู้หญิงสวยชอบ จบ คุยกับผู้หญิงก็ไม่ต้องไม่ ก็ไม่ได้ไปหึงเขา แต่มันจะมีบางคนที่แบบคุยกับผู้หญิงไม่ได้ กดไลค์ คิดมาก overthinking แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ดราม่าต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเธอมั่นใจในตัวเองอะ เธอจะเป็นไม่ได้แคร์ว่าเขาจะคุยกับใคร เพราะฉันรู้ว่าฉันดีพอ แต่พอจับได้ว่ามันไม่ได้แค่กดไลค์นี่ว่า มันไปจีบเขาด้วย มันไปทักเขาด้วย เธอก็ไม่ตื่นเต้นไง เพราะเธอรู้ว่า อ๋อ แบบนี้ไม่เอาค่ะ ไปเลยจ้ะ เธอจะไม่แบบเหวี่ยงวีนทำไมทำกับฉันแบบนี้ เธอจะไม่ทำอย่างนั้นหรอก เพราะถ้าเขาทำแบบนั้นตั้งแต่ต้น แล้วเธอรักตัวเอง เธอจะรู้ว่าคนแบบนี้ไม่ใช่ในแบบที่เธอต้องการ เธอจะไม่เปลี่ยนเขาแต่เธอจะเปลี่ยนตัวเอง เธอพอเข้าใจความหมายของมันไหม เออ นี่คือเหตุและผลที่ฉันบอกว่าก่อนที่เธอจะมีความรักอะขอให้เธอรักตัวเองก่อน รักตัวเองก่อน รักตัวเองได้ยังไง ช่องฉันนะเป็นช่องที่ชวนพวกเธอมารักตัวเองแก ไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้เลยนะคะ ไปไล่ดูคลิปเก่าๆได้เลย ก็จะอยู่ในนั้นแหละทั้งหมดนะจ๊ะ อยู่ในนั้นทั้งหมด แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นหลักเกณฑ์ในการใช้ เพราะว่าเอาจริงๆตัวตัวพี่เนี่ย เสื้อมันก็จะชอบตกเนอะเสื้อมันก็จะชอบตก ตัวของพี่เนี่ย ตั้งแต่สูญเสียความรักครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ ไปอะหลังจากนั้นฉันมี healthy relationship ตลอดเลย พอมีความสัมพันธ์มันจะ firm มันจะไม่ค่อยแล้วเหลืออะไรเยอะนะ แต่ว่ากว่าจะมีความสัมพันธ์แต่ละครั้งก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกัน มันก็จะมีความบวกบ้างลบบ้างโก้งบ้างไม่โก้งบ้างก็แล้วแต่อารมณ์อะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ firm มาก firm มากในระดับที่ใครเข้ามาจีบแล้วรู้สึกว่าไม่ตรงสเปค หรือว่าไม่ตรงในคุณสมบัติที่ต้องการก็ไม่เสียเวลาคุย ไม่เสียเวลาคุยเลย ก็ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีดีกว่า คนปล่อยให้เขาไปเจอคนที่โอเคกับเขาดีกว่า แต่เราไม่โอเค เราก็จะไม่เสียดายไม่ไม่เสียเวลากับเขา เออ ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน ก็รักตัวเองมากๆ เห็นค่าตัวเองมากๆ ฝึก self love ฝึก self esteem นะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้พี่เปิด mini course นะคะ เป็น self love เป็น self concept เป็น mini course self concept นะคะ ใครสนใจทัก ไลน์ แอดได้นะคะ ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ใครสนใจคอร์สนี้ก็สามารถขึ้นให้ตรงนี้ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะ เป็นการสร้าง new belief ให้กับตัวเอง เพื่อเปลี่ยนเส้นเรื่องของชีวิต อืม แบบที่ฉันทำมาแล้วอะคือพี่เริ่มต้นการพัฒนาตัวเองด้วย self concept ทุกคน จนมาถึงวันนี้ เมื่อสองปีที่แล้ว แล้วพี่จะบอกว่าการทำ self concept มันทำให้เราพัฒนาตัวเองได้แบบก้าวกระโดด เพราะฉันฝึกในเรื่องของการ manifest กฎของแรงดึงดูด ฉันไปเรียนทุกคอร์สคอร์สละเป็นหมื่นๆ ฉันก็ไปเรียน ฉันไปเรียนมาแล้ว แต่มันก็แบบงูงูปลาปลามันเหมือนแบบเราเราไปไม่ถูกทาง เรางมไม่ถูกทางจนกระทั่งมาคลิกตอนปลายปีของ สองพันสิบสาม ฉันไปรู้เรื่องเกี่ยวกับ self concept ฉันก็เลย ฉันก็เลยฝึกเรื่อง self concept แล้วก็เลยกลายเป็นว่าฉันวาง self concept ให้ตัวเอง แล้วฉันเดินตาม self concept ที่ฉันวาง จนวันนี้ฉันแค่สองปีเอง ฉันรู้สึกว่าฉันมาไกลมาก แล้วก็พลิกแบบพึบๆอะหน้ามือเป็นหลังมือ หน้ามือ หน้ามือเป็นหลังมือ เออ เปลี่ยนแบบนั้นนะคะ ก็ self concept เปิดร้อยเปิดแล้วนะคะ เปิดแล้ว ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถทักไลน์แอดที่ขึ้นให้ตรงนี้ได้ หรือใครที่แบบอยากเรียนยาวๆ อยากเรียนทุกคอร์สเลย ไม่อยากเรียนแค่อันนี้ แล้วก็แบบจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เธอก็ไปอยู่ในห้องไปอยู่ในกลุ่มปิดออนไลน์นะคะ กลุ่มปิดที่ Facebook เป็นกลุ่ม Unlimited Unlimited Course นะคะ คือทุกคอร์สที่ฉันจะเปิดในอนาคตไม่ว่ากี่คอร์สกี่คอร์ส ฉันก็จะมาจัดมามามาจัดอยู่ในนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยมีทั้งการพัฒนาตัวเองการ healing แล้วก็การฝึกเรื่องของแรงดึงดูดหลายคอร์สมากเลยที่จะอยู่ในนั้น รวมไปถึง e-book และ audio book ทุกอย่างฉันมัดรวมในนั้นหมดเลย แจกเหมือนแจกฟรีอะอยู่ในนั้น ก็ทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถทัก ไลน์แอดไปได้เลยค่ะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ